นี่คือไร่ของนายแดง และนี่คือไร่ของนายแดง และนายเขียว ปีนี้อ้อยราคาดี นายแดงปลูกอ้อยเต็มไร่ นายเขียวก็ปลูกอ้อยเต็มไร่ ที่เหลือปลูกลำไย กล้วย ข้าวโพด ขุดบ่อ เลี้ยงปลา ปลูกผักสวนครัว สมุนไพร แล้วก็ไม้ยืนต้น นายแดงหิว ต้องตัดนายเขียวขาย ได้เงิน ไปซื้อนายเขียว กลับมากินที่บ้าน ส่วนนายเขียวต้องนายแดงบ้าน นายแดงใช้ยาฆ่าแมลง ปลอดภัย นายเขียวปล่อยให้พืชในไร่ดูแลกันเอง เป็นพิษ นายแดงป่วย ต้องไปโรงพยาบาล นายเขียวป่วย ไปหน้าบ้าน มีสมุนไพร
เมา จะตกแล้วเนี่ย เมา เมา
วันดีคืนดีอ้อยล้นตลาด ราคาตก นายแดงไม่กลัว นายเขียวลม เพราะถึงอ้อยราคาตก ก็มีกล้วย ข้าวโพด และลำไยที่ราคาดี กำไรได้มาก็เพิ่มเป็นโรงเพาะเห็ด มีงานให้ลูกหลานพัฒนาผลผลิตในไร่ นายแดงไม่เหลืออะไรเลย ต้องส่งลูกหลานไปทำงานในเมือง นายเขียวทำเกษตรประณีต นายแดงทำเกษตรเชิงเดี่ยว